ผมคิดว่าถ้าเขาจะให้ตะวันฉายป้องกันแชมป์ เขาจะให้ป้องกันแชมป์เดือนมกราที่ไทย Impact กับซุปเปอร์บอล
อืม
นี่คือแค่ความคิดเฉยๆ
อ๋อ
ใช่แต่ถ้าคือตามหลัก ranking นะเดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าใน ranking ตะวันฉายมีใครบ้าง โอ้ ต้องหาก่อนนี่ผม
ranking มวยไทยเหรอ
ใช่
มวยไทยก็จะมีสิทธิชัยด้วยไหม
ผมว่ายังเจอไม่ได้
ยังไม่มีใช่ไหม
ต้องเป็นฝรั่ง
อ๋อต้องเป็นฝรั่งก่อนก็ไอ้นี่ไงเจมี่เวนนอตก็ได้ที่เพิ่งแพ้เพชรมรกตอ่ะ
ที่ เขาซ้อมอยู่ไหนต้องรู้ว่าเขาซ้อมอยู่ไหนคนนั้น
น่าซ้อมอยู่ในไทย
น่าอยู่ค่ายพีเคเปล่า
อยู่ใต้
อยู่ได้เหรอ
ใช่น่าจะอยู่ใต้
อาจจะเป็นได้เนี่ย
เจมี่เวนนอตเนี่ย
ถ้า ใช่ก็น่าจะคนนี้
เออเพราะว่าคนที่ชิงแชมป์เพชรมรกตล่าสุด
ใช่ใช่ใช่คือสองเคสที่ผมคาดเดา
อืมอืม
ว่าก็ต้องรอลุ้นว่าเขาจะให้ ตะวันฉายชิงเลยไหมถ้าชิงมกราผมว่าน่าจะใส่กับพี่ซุปเปอร์บอร์ด
อืม อืมป้องกันนะถ้าได้ป้องอืม
ใช่ แล้วก็หรือไม่ก็ฝรั่งคนนั้น นั่นคือความคิด
แล้ว แล้วรถถังอะรถถังเห็นว่ามีรายการแล้ว
ผม18พฤศจิกา
คู่ปรับตะวันฉายไอ้ยพระจันทร์ฉายเป็นไง
ใช่โจเซฟ
ลาซารี
ก็ถือว่าใช้ได้
เขาต่อยหมัดดูนะหมัดเขาเร็วนะ
เขา ใช่ครับหมัดเร็วแล้วก็ถือว่าใช้ได้เขาเคยต่อยเวทผม เขาเคยต่อยพี่สามเอต่อยน้ำหนักผมก่อนแต่เขาช่วงนั้นเขาเล็กเขาเลยลองลดเวทไปใช่
อืม อืมอืม แล้ว ก็เลยบีบลงไป ลดไปดันได้แชมป์ด้วย
ใช่ได้แชมป์เลยก็ถือว่าเราก็ประมาณ
อันนี้เขาขึ้นมาชิงเลยใช่ไหม
ชิงเป็นผู้ท้าชิง
อ๋อเขาใช้สิทธิ์เป็นแชมป์สละขึ้นมาชิง
ก็สลากไหมเขายังเป็นแชมป์ของ
ประมาณนั้นไหม
เล็กอยู่นะ
เอาถ้าเขาชนะนี่เขาก็ได้แชมป์สองรุ่นเลยโอ้ยเย่เป้
ก็คือสองรุ่นเลย ใช่ครับ
โอ้ย
ก็ต้อง ผมทำรุ่นเล็กไม่ได้ไงถ้า
ต้องเบรกกันหน่อยนะ
ทำได้ก็จะลงไปชิง
คิดว่าไงคิดว่าไงคิดว่า
<laughs> ก็ประมาทเขาไม่ได้
อืม
เพราะถือว่าเขาก็ประสบการณ์ก็สูงเขาก็ถือว่ามีประสบการณ์กว่านี้แล้วก็ความเร็ว
อืม
แต่ก็ผมก็ต้องรอดูว่าทีต่อทีผมว่าใส่ก็ลูกหนักเราคิดว่าลูกหนักเขาก็ลดเวทลงไปเนี่ย
อืม อืม
พอมาปล่อยเวทใหญ่ขึ้นมาก็อาจจะ
อาจจะหลวม
ใช่อาจจะเสียเปรียบเรารุ่นน้ำหนักอย่างเงี้ย
แรงปะทะด้วยอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับก็ประมาทเขาไม่ได้ก็สิ่งสำคัญแต่ก็
วันที่เท่าไหร่ย้ำอีกที
18 19เวลาไทยตอนเช้า
อืม
ใช่ครับน่ายิงสดเป็นอเมริกา
19 เดือนพฤศจิกา
ใช่ครับ
ต่อยที่
ก็ สิงคโปร์
โอเค
ครับผมรอติดตามถ้า19เสร็จถ้าผมป้องกันแชมป์ได้ ผมก็ต้อง ขอโปรโมเตอร์ท้าชิงคิกบ็อกซิ่ง
อืมอันนี้มองข้ามช็อตเลย
มองข้ามด้วยเลย
คิกบ็อกซิ่งรุ่นนี้
อีเรียสอ่ะ
เอเลียส
ที่เคยใช่ที่แพ้
เอนาฮาชิ
ซุปเออที่ชนะซุปเปอร์เล็ก
เออเอเลียสเอนาฮาชิเออใช่ใช่
เพราะว่าเขาเป็นแชมป์นานเกินไปแล้ว
โอ้เป็นแชมป์นานแล้ว
แล้วก็ไม่ชิงกับใครเลยไม่ป้องกันกับใครเลย
ก็จะโดดไปชิงคิกบ็อกซิ่งเลยเอาแม่งสองอย่างเลย
ใช่ เอาสองอย่างเลย
ว้าวว้าวว้าวโอเคครับ
เอากลับประเทศไทยหมด
รอเชียร์รถถังครับผมขอบคุณครับ
ครับผม